สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ ร้ายสาระนะฮะ ก็ รายการสายร้ายสาระนะฮะวันนี้ก็พามาชม เหรียญหลวงปู่ผางอีกสักรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ผางปี 2517 นะฮะรุ่น ที่ระลึกนะฮะสร้างศาลาการเปลี่ยนนะครับปี 2517 ด้านหลังก็จะเป็นนี่นะฮะ เป็น อะไรนะ อัฐบริขารของพระธุดงค์ใช่ไหมเขาเรียกนะฮะเรียกผมเรียกถูกไหมมีบาตรมีล่มมีกาน้ำเนี่ยอัฐบริขาร ของพระธุดงค์อะไร <laughs> แล้วก็เขียนว่า 2517 นะฮะที่ระลึกสร้างศาลาการเปลี่ยนนะครับ ก็ พูดถึง หลวงปู่ผางนะครับคนก็เขาก็จะนิยมนะฮะเหรียญ ปี 2512 ที่ราคาแพงๆกันนะฮะ แล้วก็บล็อกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือบล็อกสระเอนะสระเอคงเคคอติ่งที่เรียกกันนะฮะสระเอคงเคคอติ่ง ซึ่ง นะฮะ การเช่าหาก็ ราคาค่อนข้างสูงนะฮะ แต่ก็ พระของหลวงปู่ผางเหรียญของหลวงปู่ผางเนี่ยพระเครื่องของหลวงปู่ผางเนี่ยก็มีประสบการณ์ทุกรุ่นนะฮะดีทุกรุ่นดีทุกปีดีทุกพศ นะฮะ ก็แล้วแต่ ใครงบประมาณนะฮะถึง <laughs> งบประมาณแบบไหนชอบรุ่นไหนก็ เช่าหาบูชากันเอาเองนะครับ ส่วนของผมก็อันนี้เหรียญนี้นะฮะได้จากเพื่อนมานะแลกเปลี่ยนกันมานะอันนี้ไม่ได้เช่านะฮะอันนี้ไม่ได้เช่าคือไปแลก กับเพื่อนมานะฮะ ก็ไว้มาแขวนพึ่งพุทธคุณนั่นแหละครับ นะครับสภาพเหรียญอาจจะผ่านการสภาพการใช้มาหน่อยนะฮะ เราเช่ามา แขวนคอนะฮะพึ่งพุทธคุณนะฮะไม่ได้เช่ามาขายต่อ <laughs> นะครับสภาพไหนก็เอานะฮะขอแค่แท้ไว้ก่อนนะครับ ก็ปีเหรียญนี้นะฮะเหรียญปี 2517 เหรียญนี้รุ่นนี้นะฮะเขาเรียกอีกอย่างชื่อหนึ่งว่านะเป็นรุ่นเข็มงอนะฮะเพราะประสบการณ์เนี่ย ก็ ประสบการณ์ก็คือว่ามีคนที่เขาแขวนพระรุ่นนี้แล้วก็ไปหาหมอ ไปหาหมอหมอก็ จะฉีดยาให้ แต่เผอิญ ฉีดแล้วฉีด ไม่เข้านะครับเข็มงอนะเข็มฉีดยางอ ทีนี้หมอก็เลยถามว่าแขวนพระอะไรมาแขวนอะไรไว้ที่คอไหมอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าก็ เอาออกมาให้ดูก็เป็นเหรียญรุ่นนี้นะฮะแล้วก็หมอก็ ให้ ถอดพระที่คอออกแล้วก็เข็มฉีดก็ฉีดเข้าปกตินะครับก็เลยเป็น ที่เขาเรียกนะ สมญาหรือชื่ออีกรุ่นชื่อรุ่นของเหรียญรุ่นนี้คือรุ่นเข็มงอนั่นเองนะครับ หลวงปู่ผางก็ออกในแนวคุ้มครองนะครับมหาอุดหยุดกระสุนนะฮะมหาอุด หยุดกระสุนนะฮะ ก็จะออกในแนวนั้นออกทางคุ้มครองซะส่วนมากนะครับแต่ก็ ครบทุกด้านนั่นแหละฮะนะพุทธคุณเนี่ยนะฮะครบทุกด้านดีทุกด้านนะฮะ แต่ส่วนมากที่คนที่มีประสบการณ์กันส่วนมากในพื้นที่หรือคนที่ห้อยบูชานะฮะส่วนมากก็ออกในทางคุ้มครองนะฮะ มหาอุดพวกอุบัติเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย อุบัติเหตุฉุกเฉินถูกลอบทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยตำรวจไปสู้กับโจรอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ยิงไม่เข้าหรือ เหนียวว่างั้นนะฮะก็เรียกว่า ก็เลยเป็นแนวเขาเรียกว่ามหาอุดนั่นแหละนะครับผมเวลาฉุกเฉินเวลาถูกลอบทำร้ายเวลาเกิดอะไรแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะช่วยได้เร็วนะฮะถ้าพระที่ลงมหาอุดไว้นะฮะถ้าลงมหาอุดไว้ถ้าเจออะไรแบบฉุกเฉินก็จะเอาไว้ทันนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะฮะในส่วนของ ประสบการณ์ของเหรียญของพระเครื่องของหลวงปู่ผางนะครับ ส่วนราคานะครับสวยๆก็ น่าจะอยู่ที่หลักพันนะฮะหลักพันกลางๆมั้งสวยๆเต็มที่ก็ไม่เกิน 5,000 หรอกครับผมนะฮะสวยๆนะครับแต่ถ้าสภาพอย่างนี้ก็ แล้วแต่จะตกลงกันนะครับ <laughs> สภาพใช้ก็แล้วแต่จะตกลงกันเพ้อๆให้กันฟรี <laughs> อย่างเหรียญนี้ให้กันฟรีๆนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ทำคลิปสั้นๆนำเหรียญหลวงปู่ผางปี 17 มาให้ชมนะครับ ก็โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจด้วยนะครับโอเคนะครับผมสวัสดีครับ